สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่หูสุคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ส้มพามากินอัน กุ้งเช่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ กุ้งเช่น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง มาค่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะ มันก็คือ น้ำจิ้มมันเป็นซีฟู้ดใส่ปลาร้านะคะ เป็นกุ้งเช่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ กุ้งนี่ก็ส้มล้างโซดามาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องล้างโซดาแช่น้ำแข็งแต่ว่าส้มบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะผักก็มีผักสลัดค่ะพี่น้อง ผักกาดหอมเนาะค่ะสองสีนี่ อันเลดโอ๊กนะคะ กับอันสะระแหน่ค่ะพี่น้องกับผักชี มีหมากมะระมื้อนี้ได้มะระจีนมาค่ะ กับ กระเทียมค่ะพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันค่ะ ฟังไทยฟังลาวทั้งต่างประเทศก็มากินนำส้มค่ะพี่น้อง FC ทุกๆคนค่ะ กระเทียม มาค่ะพี่น้องกินต่อค่ะ แมงวันค่ะ กุ้งหวานขนาดเลยค่ะพี่น้อง ลืมผ้าเช็ดมือค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ กระเทียม โตพอดีคำเลยค่ะ มื้อนี้นั่งอยู่เทิงเถียงค่ะพี่น้อง มันแดดค่ะก็เลยบ่พาลง เทิงแดดเทิงลมค่ะพี่น้อง กระเทียมค่ะ นัวค่ะ น้ำมันนี่ค่ะนัว ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะพี่น้อง เสียงดังในจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เพิ่นคุยกันค่ะแต่ว่าคุยเสียงดัง แซ่บคัก กุ้ง20ตัว หายไปในพริบตาค่ะพี่น้อง ลมมากค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะพี่น้อง แซ่บคัก บ่ได้กินโดนละค่ะกุ้งนี่ นัวคัก เดี๋ยวเทื่อหน้าส้มสิเฮ็ดน้ำจิ้มมันให้เบิ่งค่ะพี่น้อง แซ่บคักค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านๆมาเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจส้มมาตลอดค่ะ ถ้ามักก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ส้มเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ ไปละค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ